สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เพียรพามากินผัดเครื่องในไก่จ้าผัดตามใจฉันเด้อจ้าเด้ออยากใส่หยังเฮาก็ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะก็ใส่ตะไคร้ใส่อัน หัวไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นพริกไทยดำเนาะจ้าเนาะก็มีหมูทอดนำจ้าแล้วก็มีไข่ดาวเนาะจ้าเนาะนี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเขาก็ไอ้หมู่นี่กับผักมันปูเด้อพี่น้องเนาะกินได้จ้ะ กินได้จ้ะเขาก็มาวางให้มันหกๆไปซื่อล่ะพี่น้องยอดงามบ่จ้ะกินได้เด้อจ้ะนี่ ยอดมันปูจ้ะ ผักเฮาก็มีบักแตงหน่อยคือเก่าพี่น้องบ่ทันได้ไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะก็มีบักเขือจ้ะบักถั่วจ้ะซ้ำนี่เนาะผักเฮาเนาะ ผัดอันนี้ข่อยก็สิใส่อันใบ อัน ใบล่าเด้อพี่น้องข่อยใส่ใบล่าดับกลิ่นคาวมันเนาะจ้ะเนาะ กินบ่เบิดอย่าว่าเพี้ยนเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อข้าวหลายแฮงจ้ะ มามาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำเพียรเด้อตักมาเพื่อล่ะพี่น้องเห็นบ่ตักมาบักหลายเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็หาข้าวมากินพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ปะปะกินกันปะเฮา เผ็ดเด้อพี่น้องพริกแห้งใส่พริกไทยพร้อม โอ้ยออกหูพี่น้อง บาดนี้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ย่านแต่บ่เผ็ดหลายกำใส่กำใส่บักพริกน่ะ บรรยากาศก็ถ่ายค่ะบ่งเก่าเฮานี่ล่ะจ้ะบ่งผาคือเก่าฝนตกหนักแฮงพี่น้อง สิกินให้เบิ่ง ผักมันปูเก็บข้างบ้านนี่ล่ะจ้ะ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ผักอันนี้มันก็สิออกรสชาติฝาดๆแหน่จักหน่อยจ้ะมันเหมาะกับรับแกงเผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะ แมงวันพี่น้องขออภัยหลายหลาย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพียรด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศบ่ายๆจ้ะช่วงบ่ายๆบ่าย 3 โมงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เผ็ดวีเลยพี่น้องเอ้ย ยุงก็มาพี่น้อง หมูทอดจ้ะ เสียงหมาพี่น้อง อยู่ข้างบ้าน เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย กำใส่กำใส่ กินหายก็งอคงละบัดพี่น้องเอ้ย ใบนี้ก็เนาะไข่ดาวเฮาเนาะ แซ่บคัก มะเขือ มะเขือเปราะ ขออนุญาตไว้นี่เด้อ มันเต็มหลาย <laughs> ยุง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 ตัวใหญ่ๆ แค้นข้าว ขออนุญาตจักบาด แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมา มาแล้วข่อยแค้นข้าวพี่น้อง กินต่อเด้อ เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ซื้อเขาเด้อ เขียวๆนี่ใบลาเด้อจ้ะเด้อไผบ่ทันได้ฮู้จักใบลาจ้ะ ภาคกลางเขาเอิ้นหยังบุ ยุงก็ได้พี่น้อง ฆ่ายุงตัวนี้กัน มาแล้วจ้ะพี่น้อง ยุง คิดได้แล้วมันใบยี่หร่าบ่จ้ะ ภาคกลางนะจ้ะ มะเขือ เบิ่งปากเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง เบิ่งเอา ภาษาอังกฤษเขาว่าสไปซี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เผ็ด ยังส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโต มันอิ่ม ก็พอหน่อยจ้ะ จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ได้มีเงินหมื่นก็ให้ได้เงินแสนเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนก็ขอให้รักษาสุขภาพนำจ้า หน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพียรเด้อจ้าเด้อ เพราะเป็นกำลังใจให้เพียรได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปอีกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ